สวัสดีค่ะ ชุมชนคนหางานค่ะ วันนี้มาพร้อมกับตำแหน่งพนักงานฝ่ายผลิตนะคะ ที่บริษัทหลุยเทปค่ะ รายได้เฉลี่ยวันละ สามร้อยสี่สิบสอง บาทนะคะ งานนี้รับตั้งแต่วุฒิม สาม ขึ้นไปเลยค่ะ เพื่อนๆที่สนใจงานฝ่ายผลิตมาดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะคะ ไม่อยากพลาดข่าวสารงานใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ บริษัทหลุยผลิตภัณฑ์เทปกาวค่ะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ เปิดรับสมัครพนักงานฝ่ายผลิตค่ะ โดยคุณสมบัตินะคะ เพศชายหรือหญิงค่ะ วุฒิการศึกษาระดับม สาม ขึ้นไปนะคะ อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปค่ะ สามารถเดินทางมาทำงานเองได้ และสามารถเข้ากะ สามกะได้นะคะ เช้าบ่ายดึกค่ะ โดยสวัสดิการที่ผู้ผ่านการคัดเลือกจะได้รับนะคะ ค่าแรง สามร้อยสี่สิบสอง บาทต่อวันค่ะ ประกันสังคม กองทุนเงินกู้ โบนัสประจำปี เงินค่าประจำตำแหน่งค่ะ เบี้ยขยัน สี่ร้อยถึงแปดร้อย บาทต่อเดือนนะคะ เงินเบิกล่วงหน้าพนักงานใหม่ค่ะ งานเลี้ยงสังสรรค์ประจำปี ค่าเดินทาง สามสิบ บาทต่อวันนะคะ ทุนการศึกษาบุตรค่ะ เงินค่าฌาปนกิจศพ เงินรางวัลพนักงานดีเด่นค่ะ เงินรางวัลตามอายุงานนะคะ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพค่ะ หอพักสวัสดิการ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจค่ะ สามารถเข้าไปกรอกใบสมัครได้ที่บริษัทเลยนะคะ สมัครสัมภาษณ์พร้อมรู้ผลทันทีค่ะ สถานที่ตั้งของบริษัทนะคะ อยู่ที่เลขที่ หนึ่งสองสี่ ค่ะ หมู่ ห้า ตำบลคลองตำรุ อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรีนะคะ สามารถโทรติดต่อได้ที่ ศูนย์ สาม แปด สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง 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 ค่ะ ถ้าสนใจก็เข้าไปสมัครกันได้เลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานกันอยู่ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ